ย บอสอะบอสจะมืดแล้วโลเดียวก็ได้อะนี่ไงเล่าเว้ง มาวะ นี่ไง แหมไม่ได้เปิดกล้องนะโดนเลยตีนะ อุ้ยโอ้โดนแล้ว กล้อง อุ้ยอยู่แล้ว อยู่แล้ว เอาโดนโอ้โห โอ้โห เอาจนได้ กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับผม วันนี้เราจะไปตี กระสูบน้อยในแม่น้ำแควกันนะครับผม แควใหญ่แควใหญ่บ้านเฮา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าน้ำลงมานานมากลงน้อย ลงแบบ เขื่อนปิดอะปิดแบบจนแบบน้ำแบบน้อยมากนะฮะแล้วคนก็ตกกันเยอะมาก พอดีผมนัดกับน้องอีกคนนึงไว้นะฮะเราจะเอาเรือไปลงกัน2คน2ลำไปตะลุยกันดูนะฮะว่าจะได้สักกี่แต้ม <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนนะต้องใช้คำนี้ ไปเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับผม Let's go แม่กัดไม่โดนนะฮะ <laughs> จอยกัดไม่โดน ชื่นใจหน่อยอย่างนี้ มันนะ อุ้ยโอ้โดนแล้วกล้องพี่อ่านโดนแล้วนะ <laughs> น้องกล้อง อู้มานะฮะตัวแรกนี่เอาขวดนมมาด้วย <laughs> มานะครับตัวแรกของผม กระสูบในรอบ หลายเดือนอยู่นะ นี่เบ็ดหักไปตัวนึงด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเบ็ดก่อน โดนฮะ มา อุ้ยหลุดหู กล้อง มาตรงเสานี่เหอะ กัดไม่เต็ม แม่งวิ่งหวีดเลยอะ แม่น่าเสียดายนะ เนี่ยน้องจอดแถวๆนั้นอะ โอ้โอ้ยหลุดโอ้โหอะไรวะ มานะครับเดี๋ยวเราจอดฝั่งนี้ให้น้องกล้องตีฝั่งนู้น ฮึบ ปลามันอยู่บนนั้นอยู่ในตอนั่นแหละ อุ้ยอยู่แล้ว อยู่แล้ว ไอ้จ้อยน้อยมาโอ้โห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 สู้สู้ สู้สุดใจขาดดิ้น ดูดิ เอาลงมาเลยอ่ะ <laughs> ปลาพี่บอกให้จอดก่อนข้างบน นะ thank you ที่มา กัดให้ผม พี่จอยน้อยไป ไม่ได้เปิดกล้องนะโดนเลยตี ตีไปแม่งกัดเฉย โอ้โห เนี่ยจอดตรงโขดหินน่ะ เซมมันตีจนเมื่อยอ่ะ ตอนนั้นน่ะนะ โอ้ ตัวอ้วนดีเว้ย อ้วนตรุบเลย เฮ้อฮอนคูแหละสปูนไว้ก่อน ไม่อยากจะเป็นเทพไมโครเกิน ไป thank you ตีเล่นๆเพลินๆนะมีตัวมาไล่กัดอยู่ตรงนี้นะ ดึงไม่อยู่นะกระตุกปื้อ ไม่รู้จะเอาอีกเปล่า นี่ไงอุ้ยหูไม่อยู่อีก แม่ ก็ มีตัวนะมีตัว แม่น้ำมันขึ้นนะฮะน้ำเป็นฟองมาเนี่ย ข้างบนเขาปล่อยน้ำมานะฮะ ปลา active เลยอะ ปลาแบบกระเตื้องเลยเมื่อกี้ผมตีอยู่ทั้งนานไม่มีตัวเลยนะจนมานั่งเล่นนั่งตีไปเรื่อย ปิดกล้องตีไปเรื่อย โอ้โหไล่กัดนะฮะ แหม เอาดิ กัดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย กัดให้มันจะจะจังๆไปเลยพี่ นี่ไง นี่ไงเอาจนได้ <laughs> โอ้เอาจนได้นะฮะ อุ้ยอุ้ยโดดโดดโอ้โห เอาจนได้ ถ่ายรูปสักหน่อยสิ ไปไอ้หนู thank you โอ้โห มาดูตัวดิโอ้โห อะไรวะ ดูดิ ใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียวอะ โอ้โห ตายไป สรุปกระแทกกิ่งไม้ โอ้โหหลุดอีก เอาโดนโอ้โห ไอ้จ้อย ทำไมวันนี้มีแต่แบบนี้วะ โอ้โหจ้อยเอ้ย ไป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 ลูก อุ้ยเฮ้ยเอ้า อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่ มันน่าจะโดนไม่เต็ม
ก็คือแบบกระตุกนิดนึง
เออนี่ไงอุ้ยอุ้ย มาวะ มาวะ เฮ้ยต้นไม้ ชิบหาย นิ่งเลยเอ้ยออกมาเว้ยออกเว้ย ไม่น่าจะสักฝ่ามือวะ เว้ยวิ่งดีอยู่สักฝ่ามือน่าจะได้ เฮ้ยใหญ่กว่าวะ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อย โอ้ยบอสอะบอสวันนี้ <laughs> ไม่รู้อะ ไม่รู้อะตีบอสวันนี้แหละ โอ้เนี่ย บอสวันนี้นี่เนี่ยบอส แหละ บอสเลยอะตัวนี้บอสเลยอะ บอสครับวันนี้ไม่รู้อะใครจะใหญ่กว่านี้หรืออะไรไงไม่รู้วันนี้บอส อย่านะอย่านะเฮ้ย อย่านะใจเย็นกลัวชิบหายแล้วไปสามทางเนี่ย ใจเย็นนั่นไงแล้วกลัวแล้ว เกี่ยวโอ้ยหลุด โหย
อ้วนอ่ะ
โอ้โหบอสอะ บอสเลยแหละวันนี้มึงกูยกให้มึงเลยอะ บอสของวันนี้เลยอะ ได้ไหมเห็นไหม
ได้โอเค หนึ่งสอง เดี๋ยวนะแสงมันจะหนึ่งสอง
เย้ย ไปไปไปกลับบ้านไปซะ ไว้มาทำหน้าที่ใหม่
คนน่าจะ
<laughs>
มันได้ตื่นเต้นหน่อยเถอะเด็ก
เอ้ยเอ้ยโดนเว้ย
ๆว่า
มาโดนตรงนี้นี่
ไหนใต้น้ำเลยพี่
เออนี่ ข้างหน้านี่ โอ้โหไมโครทำงานแล้ว
<laughs>
<laughs> โดนตรงนี้เลยใกล้ๆนี่เลยเนี่ย
แสดงว่าตามมาแน่เลย
เนี่ยดีไม่ดีมันก็ลงคงเข้ามาแล้วมั้งโอ้ใสดีอยู่เหมือนกันว่ะ ว้า โอ้โหกระชากปักปักเลย โอ้โห
โอ้ย
โอ้สู้โคตรดีเลยว่ะโอ้
ตัวใหญ่ดีนะเนี่ย
เออ พี่ถึงบอกมันหมายเด็ดพี่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แรงดีเกิน
อุ้ยใหญ่นะพี่
โอ้ ใหญ่เลย นี่ วิ่งปุ๊บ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 เลยโอ้โหเต็มเงี้ยง โอ้โห เต็มกราฟอะ ไมโครของฉัน <laughs> เฮ้ยอย่าดิ้นใจเย็น โอ้โห ไปกลับบ้านไป thank you เปลี่ยนเหลี่ยมมาดูทางนี้บ้างนะฮะ ไมโครสปูนตัวเก่ง อุ้ยโดนเว้ย โดนว่ะกลางน้ำเลย โอ้โหตัวไม่ใหญ่ แต่ได้น้ำช่วย มาไอ้หนู มา นั่นนะโอ้โห วิ่งขึ้นฝั่งไปเลยมา <laughs> อันนะมาอีกหนึ่งตัว ไมโครทำงานหน้ากล้อง โอ้โห เอาจนได้หรอวะ <laughs> ตามกัดดีเกิน โอ้โห นึกว่าจะกัดไม่โดน ไมโครสปูนของฉัน อุ้ย ใสดีใสดี อุ้ยโอ้โหไป ปลดออโต้ อ๋อ ใช่ไหมตื่นเต้นเลยอ่ะ ตื่นเต้นเลย <laughs> มาดิโลครึ่งมา จะมืดแล้วโลเดียวก็ได้อะนี่ไงเล่าเว้ง มาวะ <laughs> บอกแล้วหมายเด็ดพี่เลยอะโอ้โหแต่ตัวมันไม่โลครึ่งอะเดี๋ยววะ เฮ้ย แล้วไปติดบ้าอะไรออกมา เอ้ยหุยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฉาะโบ๊ะไป ไม่สักตัวดิ <laughs> ขนาดจะมืดนะเนี่ยไม่สักตัวดิ อุ้ยหมายเด็ดมาเล่า เห็นไหมน้อง โปะปะโปะปะ โปะปะโปะปะ เล่นเอามืดกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยวันนี้ ไป ลุ้นกันดูนะฮะ เล่นเอามืดเลย โอ้ยหอบกินเลยฮะตอนจะเลิกนี่คือจ้วงอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ตกปลาเลย มาแบบ จ้วงพืชพืชอ่ะ ไอ้ตรงนี้ตรงโค้งนี้ก็น้ำแรงนะฮะรอลุ้นดู ปื๊ด โทษนะครับ <laughs> ได้ปะครับ
ได้กระทุงเหวไปหน่อย ยังไม่มีกระสูบเลยได้ไหมครับ
ได้ครับผมล่องจากข้างบนตกมาเรื่อยๆ ตกเล่นเหมือนกันเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าเกิดเจอบางทีแถวเนี้ยตัวใหญ่ ครับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่าคนก็ตกบ่อยเหมือนกัน ครับ แคมป์นี้นะฮะนักท่องเที่ยวเพียบเลยบลึมเลย เพลิดเพลินกันฮะวันหยุดพักผ่อนปีใหม่ โอ้โหถึงกับมืดกันเลยนะฮะเอาเรือขึ้นรถมาแล้วโอ้โห จ้วงกันมายกเรือเนี่ยยันมืดแต่วันนี้โอ้โหสุดจริงๆเอ้ย เป็นนั้นว่าผลประกอบการก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ได้สนุกอยู่เป็น10ตัวได้แหละ คือนี้มันไปติดน้ำนานนะฮะน้ำมันท่วมไอ้น้ำมันขึ้นแล้วเราก็ล่องลงมาไม่ได้ก็ ถือซะว่า ไปนอนพักผ่อน <laughs> นั่งเล่นอยู่ในเรือนะฮะโอ้โห ไปกลับบ้านดีกว่านะฮะอาบน้ำกินข้าวนอน โอเคครับผมไว้พบกันใหม่ทริปหน้าครับผม